ปู4ตัว80 บาทค่ะ
80 บาท
เอออันนี้เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปหน่อย
วุ้นเส้นรวมมิตรอันนี้ขายเท่าไหร่
60 บาทค่ะ
60 บาทนะครับนี่นะ แล้วแบบ ทานนะเมนูนี้นะ สวัสดีครับปักหลัก Channel นะครับปักหลัก Channel คลิปนี้นะครับเราอยู่ที่ ถนน เลียบคลองสองนะถนนเลียบคลองสองรามอินทรานะครับก็วันนี้พามาดูนี่ดูยำพอดีผ่านมานะเห็นว่าน่าสนใจนะเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูนะว่ามียำอะไร น่าทานบ้างนะครับเมื่อกี้เห็นคนลุมอยู่เลยนะนี่นะครับร้านนี้นะไปเดี๋ยวเข้าไปดูยำนี่นะเดี๋ยวผมให้ดูวัตถุดิบก่อนนะ เมื่อกี้คนลุมเพียบเลยนะน่าสนใจนี่ให้ดู ปลาแซลมอนนะชุดเล็ก70 บาทชุดใหญ่120นะ นี่เดี๋ยวสวัสดีแม่ค้าก่อนแม่ค้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่นะมาร้านจุ ยำแซ่บนะครับนี่นะ
ค่ะสั่งอะไรไว้คะยำรวมมิตรค่ะสั่งไว้แล้วนะ
นี่นะแม่ค้าสาวสวย เห็นแล้วอดใจไม่อยู่ต้องเข้ามาถ่าย <laughs>
ขึ้นมะม่วงให้เราหน่อยค่ะ
นี่นะครับ อันนี้ยำอะไรครับเนี่ย
อันนี้คือยำมะม่วงประกอบค่ะ
ยำมะม่วงปลากรอบ
มะม่วงข้าวโพดประกอบนะคะ
ยำมะม่วงข้าวโพดปลากรอบนะ เท่าไหร่ชุดนี้
40 บาทค่ะลูกค้าธรรมดาใช่
40 บาทนะครับ
วุ้นเส้นรวมมิตรของคุณเหมยนะคะค่ะ
นี่ขายที่นี่ทุกวัน
ใช่ค่ะก็จะหยุดทุกวันจันทร์
อันนี้เรียกตลาดอะไรตลาดมโนรม
ตลาดนัดมโนรม 4
ตลาดนัดมโนรมนะ
ขอไว้ก่อนละกัน เอาน่องนะคะ
นี่ครับ ไปแล้วอันนี้แยกประกอบ
กลางๆนะคะ
สั่งได้เลยนะครับยำแซ่บๆนะฮะจัดได้เลยนะ
อันนี้เราขอหน่อยได้ไหมคะแป๊บนึงนะคะ แล้วขอไก่ เพิ่มด้วยนะ
นี่ครับขายอยู่ในตลาดนะมาแอบแซบอยู่ตรงนี้นะผ่านไปผ่านมาไม่เห็น นี่นะเติมมะม่วงแล้ว
พี่จดไปยังคะ
สั่งไปแล้วครับ
ของพี่อีกหลายคิวไหมคะ
กุ้งสดกุ้งสุกนี่ของใครคะ
กุ้งสุกอะค่ะ
สุกอย่างเดียวนะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะจะต่อเลยนะคะ
นี่ครับ
วุ้นเส้นรวมมิตรค่ะของคุณเหมย
วุ้นเส้นรวมมิตรอันนี้ขายเท่าไหร่
60 บาทค่ะ
60 บาทนะครับนี่นะ ให้ดูใกล้ๆนะแบบ เอามายั่วๆเลยนะ นี่นะผมยั่วทุกคลิปอยู่แล้วนะนี่นะแบบ อันนี้เป็นเมนูต่อมา
อันนี้กุ้งสุกแยกน้ำเนาะ
กุ้งสุก กุ้งสุกทำอะไรนะ
ยำอ๋อยำแยกน้ำค่ะ
อ๋อแยกน้ำแยกน้ำยำนะ
อันนี้มีบิลไหม ของคุณเหมยค่ะ บิลคุณเหมยมาหรือยังคะ ก33 33ค่ะ ด้านนี้ได้ไหมคะพี่ พี่ค่ะพี่สั่งอะไรไว้นะคะ
นี่ร้านนี้รับเราชนะด้วยนะ
เสร็จแล้วค่ะหนูทำเสร็จแล้ว
นี่นะเขารับเราชนะ
เดี๋ยวรอ 2 นาทีนะ
นี่โหนี่บินมาปักแล้ว <laughs> นี่ มาปักหลักกันที่นี่นะ สั่งยำเสร็จปุ๊บนะแล้วก็มาปักหลักที่นี่แล้วก็กด Subscribe ให้ปักหลัก Channel เราด้วยนะครับ จะพามาชมยำแซ่บ
ยำข้าวโพดมะม่วงมาหรือยังคะ40 บาทค่ะ
ๆยำข้าวโพดมะม่วง40 บาทไปแล้วอันนี้เป็นกุ้งสุก นะครับ ผม
ค่ะอันนี้จะเป็นกุ้งสุกแยกน้ำยำนะคะ
กุ้งสุกแยกน้ำยำนะครับ
ขอถุงเล็กจ้ะ
จดไหม
ไม่ต้องจดก็ได้ค่ะ
ไม่จดนะ
จ้ะเดี๋ยว
นนท์เอามาม่านนท์เอายำมาม่าเหมือนเดิมนะ
รออยู่ประมาณ2บินนะคะ
เหมือนเดิมนะลูกเดี๋ยวจะกลับแล้วเดี๋ยวจะรับ
ครับ สั่งได้เลยนะครับ
ครับครับ
ยำแซ่บๆนะ เดินผ่านแล้วไม่สั่งจะเสียใจนะบอกก่อน
เกาเหลากุ้งสด
<laughs>
ใส่ถ้วยร้านซูชิ น้ำปลาร้า
อันนี้ยำอะไรครับเนี่ย
อันนี้จะเป็นเกาเหลานะคะเกาเหลากุ้งสดใส่น้ำปลาร้า
เกาเหลา เกาเหลา กุ้งสดใส่น้ำปลาร้านะครับ นี่นะเกาเหลากุ้งสดเท่าไหร่อันนี้
70 บาทค่ะ
70 บาทนะครับ
อันนี้ใส่ถ้วยนะคะ
ยำแซ่บ70 บาทนะ
อย่าลืมประกอบนะเดี๋ยวซูชิมาเอา
นี่นะครับ
เดี๋ยวจะขออีกบิลนึงนะคะพี่
ได้แล้วหมดสองเจ้าเลย
ปูจืด4 ตัวเผ็ดกลางน้ำปลาร้าของคุณเจี๊ยบ
ร้านนู้นก็ดูแล้ว
เอาอะไรคะ
หมดเหมือนกันร้านนู้น มันขายดีจังวันนี้ร้านทอง
จ๋า
เสือเข็มทองขายดีมาขอที่ร้านน้อง
เดือนเท่าไหร่ถึงไอติมแป๊บนึง
<laughs> บ่าวพูดเล่น
โอเค
<laughs> แต่พี่เข็มทองเป็นต้มจืด หมดแล้วร้านผัก
ร้านผักก็หมดเหรอ
หมดทุกร้านเลย
ของหมดหรือยังเดี๋ยวรอน้องแป๊บนึง
น้องมาพี่เอาซื้อไป <laughs> มาให้น้องน้องก็ทำไม่
ได้ปูจืดเผ็ดกลาง
น้องก็ทำขาย
ปูจืดเผ็ดกลางนะ
ยำมา
เมนูนี้เท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวเรา
อันนี้ปูสี่ตัว80 บาทค่ะ
80 บาทนะเมนูนี้นะครับนี่นะ
ค่ะระบุปูสี่ตัวเนาะ
กิน ไม่กินอะไรไม่ได้ เอาอะไร
อือหือ
ยำเลยไปสอง
นี่นะ ทะลุทะลวงโอ้ยไม่ทันไปนี่แล้ว
มาเลยค่ะของพี่
นี่นะ
อ๋อยำมาม่า
ล้างไหม
ไม่ต้องครับอันนี้น้องก็กิน กุ้ง กุ้งหมึก
กุ้งหมึกแล้วก็
ครับ
แค่นี้นะคะ
ได้เลยกุ้งหมึก
เผ็ดเอาไหม
ไม่เอา
นะปูจืดกี่บาทคะ4
ครับ
ตัว 80 บาท
กุ้งหมึกใส่
กระเฉดหรือกะหล่ำได้หมดเลยกะหล่ำ
กะหล่ำกะหล่ำ อย่างเดียว
และดับความเผ็ด
นิดนึง
นะคะ
ยำมาม่านะ
ค่ะแคบไปได้ค่ะ ยำปูจืด4 ตัว
อันนี้ยำมาม่าขายเท่าไหร่ครับ
60 บาทค่ะ
60 บาทนะก็คือเริ่มต้นที่60
ถ้าเป็นมาม่าวุ้นเส้นก็จะ60ค่ะแต่ว่าถ้าเป็นมะม่วงข้าวโพดก็จะสตาร์ทที่40 บาท
อ๋อเริ่มต้น40 บาทนะ เนี่ย
เดี๋ยวพี่มาเอาเอง
ยำแซ่บเริ่ม 40นะครับ
เดี๋ยวมาเอาเองค่ะ
นี่60 บาทนะ
อันนี้มันเป็นมาม่าทะเลนะคะ
มาม่าทะเลนะ ก็คือ
ยำปูจืด 4 ตัวหรือเปล่า
เมนูเนี้ย 60 บาท
80 บาทค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่นะครับ เดี๋ยวขอถ่ายรูปเก็บนี่
มาม่าไม่เผ็ดใส่แค่ผักกระเฉดกับกะหล่ำ
นี่
กับยำรวมมิตร
สั่งได้เลยนะครับสั่งได้ยังครับ เลือกได้เลยนะยำแซ่บๆนะครับ
มาม่าไม่เผ็ด
สนใจเขียนเมนูได้เลยนะ
ใส่ ผักกะหล่ำกระเฉด จ้าลูกค้าอะไรดีคะ
โอ้นี่
แต่หนูไม่ถ้าเป็นยำหอยแครง
ขายยาก
ไข่แครงจะเป็นยำใส่มะม่วงข้าวโพดนะคะ
ก็ซื้อไม่ต้องยำ
มาม่าค่ะ
เดี๋ยวเราไปทำที่เอง นี่เขาลวกแล้ว
พี่สั่งไว้ยังคะ อันนี้เหรอ
ถ้าเอาแต่อันนี้ได้ไหมคะ
แต่ว่ามาม่านะให้หนูใส่แค่กะหล่ำกระเฉด อะไรนะคะ
ถ้าเอาแบบไม่ยำได้ไหมคะขายไหม
แบบนี้มัน
ไม่ขาย
ใช่ค่ะ <laughs>
หรอ
เพราะว่าหนู
ร้านยำเขาขายยำ
ทำมาเฉพาะ
ตอนนี้หอยแครงนี้ยำอย่างเดียว
ใช่ค่ะ ไม่ได้ขายเป็นลวก
นะ ไม่ได้ขายเป็นลวกน้ำจิ้มนะ
กะหล่ำกระเฉดไม่เผ็ดนะอันนี้ ไม่เผ็ดเนาะ
มาอีกแล้วเป็นมาม่านะครับ
แต่ว่ายำรวมมิตรนี่เอาเผ็ดใช่ไหมคะ ค่ะ ไม่ใส่ผัก ใส่มะเขือเทศไปแล้วนะ
ค่ะ
ได้ไหม
นี่นะครับมันขายดีนะเนี่ยจะหมดแล้วนะ อันนี้ถ้าหมดแล้วมีเติมใช่ไหมมีเติมไหม
อ๋อเหลือ
เนี่ยพวกนี้
รอบเดียวแล้วค่ะเหลือรอบสุดท้ายแล้ว
อ๋อรอบเดียวอ๋อรอบนี้หมดแล้วหมดเลยนะครับ จะมาต้องรีบมานะตลาดมโนรม นะครับ
เราไม่ใส่เส้นด้วยค่ะ
โอ้ยนี่นี่ให้ดูอันนี้ แอบกลืนน้ำลายนิดๆน่าทานมาก
แต่ว่านี้จะเผ็ดนะ เส้นนะ เส้นพี่แขก
อันนี้ยำอะไรครับ
เป็นรวมมิตรใส่วุ้นเส้นค่ะ
รวมมิตร
มะม่วงข้าวโพดกุ้งสุกเผ็ดน้อยค่ะ
ยำแซ่บนะครับเขียนบินแล้วก็เอามาปักหลักกด Subscribe ที่ปักหลักให้ด้วยนะ หายำแซ่บๆมาให้ชมให้ชิมกัน
ไปเลย
อ้าวไปมานี่แล้ว <laughs> เจอ นี่นะ
ยำมาม่าไม่เผ็ดกับยำรวมมิตรของใครคะ
ครับสั่งได้เลยนะ ยำแซ่บปักหลักที่เลยนะครับ
ฝากด้วยค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ยำมาม่าสแกนนะคะ แยกจ่ายใช่ไหมคะ ยำมาม่า60ค่ะรวมนี้ก็60ค่าสแกนแค่อันเดียวนะ60 บาท
นี่ครับสแกนเลยนะ
เกาเหลาปูม้าหอยแครงไม่ชูรสเผ็ดกลางค่ะ ของใครคะ เมื่อกี้
จ่ายเพิ่ม60 บาทขอบคุณนะคะ
อันนี้หอยแครงกระปุกนี้เท่าไหร่ครับ
ยำก็70 บาทค่ะ
ยำหอยแครง70 บาท
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าอย่างเงี้ยใส่กุ้งด้วย
ถ้าเป็นหอยแครงกับกุ้ง2อย่างจะ120
2 อย่าง 120นะ
อันนี้จะเป็นกุ้งอย่างเดียวนะ
ครับแล้วใส่แซลมอนด้วย
ก็จะเป็น3อย่าง170 4 อย่าง 200นะคะ
3 อย่าง 4 อย่าง 200
ใช่ค่ะมันก็จะเป็นราคาขึ้นไป
เอายำมาม่ารวมมิตรเดี๋ยวมาเอานะคะ
ได้ค่ะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ หอยแครงปูม้า
นี่ไปแล้วนะ
ไม่ใส่ชูรสเผ็ดกลาง
นี่หอยแครงปูม้าหอยแครงปูม้า
ก็หมดบิลแล้วของมีของพี่แขก ไม่ใส่ชูรสเผ็ดลูกค้าใส่น้ำปลาร้าหรือเปล่า
มะม่วงข้าวโพดกุ้งสุกเผ็ดน้อยค่ะ ที่มีเศษไหมคะไม่มีเลยจ้าเดี๋ยวรอเงินทอนสักครู่ค่ะ
หอยแครง
70 บาท
กุ้งเอ้ยหอยแครงปูม้าใครคะ เกาเหลา
เกาเหลาหอยแครงปูม้านะ
ไม่ใส่ชูรส
ไม่ชูนะไม่ชูรส
มีแบงค์500ไหมคะ
มีจ้ะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ เท่าไหร่คะ
500จ้ะเต็มเลย
นี่
ตอน930นะคะ
อื้อหืออื้อหือ
ของพี่สั่งอะไรไหมคะ อ๋อ นึกว่าลูกค้ายำอะไรนะคะ
เอาใส่เส้นนี้ค่ะ
ยำ
รวมมิตร
รวมมิตรแต่ว่าใส่เส้นให้นะ เกาเหลาหอยแครงปูม้าค่ะ
นี่
ขอบคุณด้วย
อ๋อนี่เอาเส้นมาเอง
เส้นเองค่ะที่ร้านไม่มี
<laughs>
เดี๋ยวเดินมาเดี๋ยวมานะคะ
เผ็ดไหมคะ
อันนี้คิดค่าคนเท่าไหร่เนี่ย
เอารสจัด
<laughs>
ค่ะ
คิดค่ายำราคาเดิมค่ะเป็นยำรวมมิตรแต่ลูกค้าจะเอา
อ๋อราคาเดิมไม่คิดเพิ่มนะ
ใช่ค่ะไม่ได้คิดเพิ่ม
นี่นะลูกค้าประจำแน่เลยเอาเส้นมาเองด้วย นี่โหนะครับ ยำแซ่บๆนะ อันนี้เขาจะยำเลยไหมหรือว่าเขาแยกไป
ยำเลย
เอายำเลยนะ
ใช่ค่ะอันนี้เขาจะกินแบบ รสจัดหน่อย
รสจัดนะ
อันนี้เหลือแค่นี้นะ
เขาซูมละเดี๋ยวนี้มีซ้ำละเอาไปเปิดร้าน
เทเลยครับเทเลย <laughs>
น้องเขาเอาอันนี้มาให้ใส่
ขายที่ตลาดได้เยอะกว่าวันละเป็น
นี่ครับ นะครับสั่งได้เลยนะครับ
ยำอะไรคะ
ยำวุ้นเส้นใส่กุ้งกับหมูยอ
ปลาหมึกหมดแล้วนะคะ
แค่กุ้งกับหมูยอ เอาปกติครับ ผักก็แต่เห็ดหูหนูขาวได้ไหม
อันนี้เทเลยไหมคะ
กะหล่ำ กระเฉดไม่เอานะคะ
ไม่เอาครับ
วุ้นเส้นนะคะ
ครับ
ใส่แค่เห็ดหูหนูขาวคู่กับยอ
เนาะ สั่งไว้ได้ไหมเอายำปูมาค่ะลูกค้าจดได้ไหม จดใช่ไหมคะขอบคุณมากนะคะพี่เดี๋ยวน้องสักครู่นะคะ
เนี่ยจดบิลจดออเดอร์ด้านนี้เลยนะครับ นี่อันนี้เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปหน่อยรูปนี้สวย
เต็มกะละมังอันนี้
นี่
อันนี้คิด60 บาท
นี่นะครับ
60 บาทค่ะไม่ได้คิดเพิ่ม
ก็มา แวะมาแซ่บกันได้นะมีนี่เลยหลากหลายเมนูนะครับ นี่นะ อันนี้
เดี๋ยวมาเอานะยำปู
จุนี่ชื่อแม่ค้าเลยป่ะ ชื่อแม่ค้าเลย
เดี๋ยวมาเอานะ
ตัวคะตัว
นะครับ
ฮะ
เดียว
ตัวเดียวค่ะเดี๋ยวมาเอา
โอเคครับก็ ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปักหลัก Channel เราด้วยนะก็จะพามาร้านยำแซ่บๆนะเป็นประจำนะครับ นี่นะ แล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับติดตามช่องปักหลัก Channel นะเดี๋ยว ไปเจอกันร้านเจ๊เล็กสงกรานต์นี้นะครับ โอเคครับขอบคุณครับอย่าลืม กด Subscribe ช่อง YouTube แล้วนะกด เข้าไปใน TikTok ด้วยนะกดติดตามในช่อง TikTok ด้วยแล้วถ้าผ่านกดเมื่อไหร่ผมไลฟ์สดผ่าน TikTok นะครับแล้วก็อย่าลืมกด เพจ Facebook ด้วยนะครับนี่นะเราจะได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับสวัสดีครับ